กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราจะมาทำปลากระเบนแล้วก็ปลาหมึกกุ้งสดเนาะ ผัดฉ่าพ่อแม่พี่น้อง อู้ นี่ปลากระเบนชิ้นใหญ่ๆ เนาะ ชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็กุ้งสดปลาหมึกเนาะ เราจะมาผัดฉ่ากั๋นเนาะ ปลากระเบน อู้ย ปี้สันติเอามาฝากหื้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ปี้สันติเขาไปบ้านแฟนตี้ราชบุรี ป้อแม่ปี้น้อง นี่ ปะโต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  ปลากระเบน ผมนี่ถ้าจะชอบตั๊ดเนี่ยนะ มันกรุบๆ ดี แต่กระดูกปลากระเบนเนี่ยเนาะ ถ้าจะกรุบๆ เหมาะๆ เนาะ ปะ เฮามาลุยกั๋นเลยดีกว่า เครื่องของเฮานี่ก็จะมีนี่เนาะ เครื่องของเฮานี่ก็จะเป๋นพริกขี้หนูเนาะ รากผักชี แล้วก็กระชายเนาะ พริกครับ ใบมะกรูดเนาะ โหระพาเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็พริกไทยสด หอมขาว กระเทียมเนาะ มะเขือเปราะเนาะ น้ำตาล ป้อแม่ปี้น้อง ปะ ลุยกั๋นเลย หั่นปลากระเบนก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง กระดูกข้าเจ้ากรุบๆ ขนาด ครับ เฮาจะมาต๋ำรากผักชี พริก กระเทียมเนาะ โขลกหื้อมันแหลวเรียบร้อย ใส่กระเทียมเนาะ ครับผม เดี๋ยวต๋ำกระเทียมแหลวแล้ว ต๋ำหอมขาวแหลวแล้ว เฮาก็จะใส่พริก ใส่พริกต๋ามเนาะ น้ำป๋าเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปครับ รสดีครับผม อ๋อ เราจะใส่ไปเลยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ปลากระเบนเนาะ ปลาหมึกสด แล้วก็กุ้ง ใส่น้ำตาลลงไปครับ มะเขือเปราะครับผม พริกไทยสดครับ กระชายครับผม พริกซอยครับ แล้วเฮาก็จะปิดท้ายใบมะกรูดกับโหระพาเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมเนาะ ป้อแม่พี่น้อง ตึงว่าเยียะสดๆ แล้วมากิ๋นสดๆ ตึงว่าเหมาะ ป้อแม่พี่น้อง ตึงว่า โอ้ย กุ้งไซส์ใหญ่เหมือนเดิมเนาะ ป้อแม่พี่น้อง กุ้งไซส์จัมโบ้ วันนี้จะกิ๋นกับแก๋งผักบุ้ง แก๋งเมียงบ้านเฮาเนี่ยเนาะ แก๋งผักบุ้งเมียงๆ ส้มๆ บ้านเฮาเนี่ยเนาะ อู้ ผักบุ้งนาด้วยนะ มาเน่อป้อแม่ปี้น้อง หากับข้าวกับป๋ามานั่งกิ๋น ปลากระเบนผัดฉ่า ใส่ปลาหมึก ใส่กุ้งสดเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ พร้อมกับแก๋งผักบุ้งเมียงบ้านเฮาเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ นี่ ผักบุ้งเมียงบ้านเฮา มาเน้อ ลำๆ ตวยกั๋นครับ เหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง ปลากระเบนปี้สันติข้างบ้านเอามาฝาก แผ่นใหญ่แต๊ใหญ่ว่า รสชาติเข้มข้นเหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง แก๋งผักบุ้งเมียง ลำขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ท้องฟ้าสดใสวันนี้ ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> แดดเปรี้ยงฮ้อนขนาดนั้น เคาะละครั้งอะ วัยรุ่นโกโกวา เตรียมตั๋วนอน อู้ เผ็ดเหมือนกั๋นนะเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง หนวดปลาหมึก โอ้ เผ็ดฮ้อน ป้อแม่ปี้น้องนะ ผัดฉ่าจะรสชาติจะอี้เลยเนาะ เผ็ดฮ้อน มาแล้ว <laughs> หัวเขียวพร้อม โอ้ย โอ้ ป้อแม่ปี้น้อง ลำแต๊ลำว่าเนาะ รสชาติมันเข้มข้นเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แต่บ่ได้เผ็ด พริกเผ็ดบ่นัก ป้อแม่ปี้น้องเนาะ แต่มันจะเข้มข้นพวกเก็มพวกอะหยังเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็พริกบ่ก่อยเผ็ดเต้าใด แต่จะมาเผ็ดพริกไทยสดกับกระชายนี่เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง รวมๆ กั๋นแล้วมันก็ <laughs> เผ็ดเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เนี่ย สดๆ มากิ๋นสดๆ ตึงว่าเหมาะลำ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ฮ้อนๆ เนี่ย กิ๋นข้าวยามบ่าตอน ยามบ่าเตี้ยงเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ตึงว่าลำแต๊ลำว่าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง บรรยากาศวันนี้บ่มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยนะเนาะ คือตึงว่าแดดแฮงขนาด ก็ต๋อนนี้ก็ตางเหนือเฮา พะเยาเฮานี่ก็หว่านกล้าขึ้นมาเจ๋นคืบอีกแล้วเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ สามสลายน สลายนบ่หว่านได้ขึ้นมาประมาณเจ๋นจะปอคืบแล้วเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็แหมอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง กะว่าจะได้ลกกาเนาะ ลกกาแล้วก็ไปปลูกข้าวเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ตึงว่าหน้านี้เหนือเฮาก็ต้องเทศกาลปลูกนาปลูกข้าวเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็โอเคครับผมเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลาไปก่อนนะครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์หื้อจิมเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ปะกั๋นคลิปหน้าครับ ป้อแม่ปี้น้อง กราบสวัสดีครับ